คนเกิดวันพุธสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกดีกว่านะครับลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นฟังเสียงหัวใจนะครับคนคนนี้นะคนจิตใจดีนะมาเป็นรูปหัวใจเลยนะเออเขาเป็นคนที่ใส่ใจในความรู้สึก ทุกๆคนเลยนะเออไม่ว่าจะทั้งรู้จักทั้งไม่รู้จักนะคนรอบข้างก็รู้สึก อุ่นใจเออใครอยู่ด้วยก็มีความสุขอะนะเขามีแต่รอยยิ้มก็จะมีการให้ความสุขกับคนรอบข้างนะครับ แล้วรู้สึกว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นดูดาวนะครับ พอมาในบทของความรักเนี่ยก็ใส่ใจดูแลเต็มที่นะเออพร้อมที่จะให้ทั้งเวลานะให้ในเรื่องของความรู้สึกดีๆนะเขาก็ take care ดูแลทุกๆเรื่องนะมีการเซอร์ไพรส์ทุกๆวันเกิดเซอร์ไพรส์ในทุกๆวันสำคัญเลยแหละนะครับเพราะเขาใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความรักเป็นคนเอาอกเอาใจเรื่องของความรักแล้วก็เต็มที่กับความรักด้วยเช่นกันนะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert นะลักษณะที่หนึ่งดูซิ ไพ่ขึ้นทำความสะอาดนะครับอืมจริงๆแล้วเขาเป็นคน introvert นะเขาก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะให้ทุกๆคนเป็นดั่งที่เขาอยากให้เป็นหรอกแต่เขาก็อยากจะมีความสุขในพื้นที่ของเขามีความสุขในการใช้ชีวิตเท่านี้พอแล้วนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบลักษณะที่หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่สองกันต่อนะครับจะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะที่สองนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นโปร่งนะไพ่ขึ้นเป็นพระนะไม่ใช่ว่าลักษณะที่สองจะกลายเป็นพระเป็นนักบวชนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับอ่าคือลักษณะที่สองเนี่ยเขาเป็นคนที่ คิด มากว้างไกลนะเวลาทำอะไรเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์เป็นคนที่คิดเก่งเป็นคนมีจินตนาการดีนะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยโกรธใครเออเป็นคนปล่อยวางง่ายนะโกรธใครหายไวอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เป็นในจุดที่ใครอยู่ด้วยเนี่ยเหมือนไปปรึกษาเขาบ่อยๆนะเขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลเป็นคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเออถึงแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่มีแต่คนให้ความนับถือเชื่อถือนะในการกระทำของตัวเขานะครับ แล้วเรื่องของทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นเก็บซ่อนความรู้สึกนะในความรักในความรักเนี่ยถ้าเขาไม่มั่นใจเนี่ยเขาก็ไม่เปิดนะเออเขาต้องมั่นใจก่อนแล้วก็พยายามจะสืบเสาะพยายามจะดูแลเออพยายามจะดูว่าคนคนนั้นเป็นยังไงแต่พอใครรักใครแล้วเนี่ยคือเขาก็เต็มที่นะเออเป็นคนที่อยากจะเปิดเผยออกมาถึงแม้ไพ่จะบอกว่าเก็บซ่อนความรู้สึกคือเขาแรกๆนะเขายังเก็บซ่อนอยู่แต่พอได้รักแล้วเนี่ยเขาเต็มที่กับความสัมพันธ์นั้นๆเต็มที่ในทุกๆเรื่องนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ความรักมีอะไรที่มาปกปิดอะชอบเปิดเผยนะครับ แล้วรู้สึกว่าเราเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับ ก็เนี่ยไพ่ขึ้นแบบเขาคิดเยอะอะเออไม่ค่อยอยากให้ใครมาตัดสินนะนะอยากจะมีความสุข อยากจะเป็นคนที่รสเรือ perfect นะในสายตาคนอื่นถ้าใครไม่โอเคเนี่ยเหมือนพยายามจะหลีกหนีออกจากตรงนั้นเลยนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณดูซิไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ เขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบลักษณะที่สองไปแล้วนะครับจะมาดูลักษณะที่สามกันต่อสำหรับนิสัยนะครับของลักษณะที่สามเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นร้องเพลงนะเป็นนักร้องหรือเปล่านะคือเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะเออมีน้ำเสียงที่ไพเราะนะใครฟังก็รู้สึกแบบแหมน้ำเสียงดีจังเลยถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือหลงไหลอะเออถ้าเป็นผู้ชายก็เสียงแบบนุ่มนวลเออน่าฟังอะไรแบบเนี้ยนะเวลาอยู่กับใครเขาพูดไพเราะด้วยนะเออพูดจาดีกับทุกๆคนนะแล้วก็ไม่ค่อยพูดว่าร้ายไม่ค่อยนินทาใครนะเป็นที่รักต่อคนรอบข้างนะครับแล้วทัศนคติล่ะไพ่ขึ้นออกเดินทางนะครับในเรื่องของรักเนี่ยอืมเต็มที่เหมือนกันนะพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะเต็มที่กับความรักนะพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าไปร่วมกันถ้าหากใครได้รักคนคนนี้เขามุ่งไปข้างหน้าเลยนะเขาไม่มีวันถอยเลยนะแต่หากใครที่ไม่โอเคหรือทางหักอกเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะหลีกหนีไม่สนใจได้ด้วยเช่นกันนะเป็นคนที่เต็มที่นะกับทุกๆเรื่องในเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะครับและเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความสุขในสิ่งที่เองต้องการนั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าอยู่กับใครก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรแบบนี้แต่ให้เลือกได้ชอบอยู่กับบ้านเอออยากมีความสุขนะอยากฟังเพลงอยู่กับบ้านดูหนังดูซีรีส์อะไรแบบนี้ไม่ได้อยากแบบอะไรกับใครมากนักหรืออยู่กับคนที่เขารักนั่นเองนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณอายุไพ่ขึ้นว่าเขาอายุเท่ากับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับจบทั้งสามลักษณะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้งสามลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้างนะครับสำหรับสถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นสายมูนะครับในช่วงนี้นะถ้าคุณไปมูที่ไหนก็ตามไปไหว้องค์เทพที่ไหนก็ตามนะครับก็มีโอกาสนะมีใครสักคนนะมาไหว้ข้างๆคุณนะอาจจะเป็นลักษณะที่สองหรือเปล่านะขึ้นมาเป็นพระแบบนี้นะเออก็ลองดูนะลองไปไหว้หรือไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะก็มีโอกาสนะได้ความรักมามากับเทพเทวาด้วยเช่นกันนะครับ สายที่สองนะครับสายที่สองไพ่ขึ้น เอ็กซ์ตร้า นะครับเนี่ยในเรื่องของสถานที่ทำงานนะนะมีโอกาสได้พบได้เจอนะความรักในสถานที่ทำงานนะครับได้ทำงานร่วมกันเออได้พูดได้คุยกันได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาและทำให้ เปิดใจแล้วก็ได้ร่วมใจได้ร่วมรักได้ด้วยเช่นกันนะครับสายที่สองสายที่สามแล้วนะครับสายที่สามเป็นอย่างไร สายที่สามไพ่ขึ้นอินฟลูเอนเซอร์นะอืมมีโอกาสเจอในโลกออนไลน์นะทั้งคุณทักเขาทักเขาทักหาคุณนะครับได้มีโอกาสได้พูดได้คุยได้แชทเข้าหาการคุยด้วยความสนุกสนานแล้วก็ได้พบได้เจอในเวลาต่อมาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ลักษณะที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นของขวัญนะอืมเขามาพร้อมกับการให้ก่อนนะมาพร้อมกับให้ใจมาพร้อมกับการให้เวลามาพร้อมกับของขวัญบางอย่างมาพร้อมกับความดีมาพร้อมกับมุมมองที่ใครก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีนะแต่ก็ต้องดูในเรื่องของลักษณะของตัวคุณเนี่ยนะผมราศีสองเนี่ยมาเป็นไพรนะเป็นคนดีนะก็ต้องดูให้ดีว่าดีจริงๆหรือเปล่าอ่ะดูซิเป็นยังไงต่อไพ่ขึ้นสูงไฟนะเหมือนมันมีใครหลายๆคนเนี่ยก็เชียร์เออเชียร์ว่าคนคนนี้นะคบเลยดีนะโปรไฟล์เขาก็ดีนะแล้วทำไมเขาถึงห้ามถึงต้อง ต้องระวังนะก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระอรหันต์ในส่วนนึงเขามีโอกาสว่าเขามีครอบครัวแล้วด้วยซ้ำไปนะก็หากได้พบได้เจอก็ต้องตรวจสอบนิดนึงนะเขามีลูกมีมีแฟนหรือยังเออนะก็ต้อง ตรวจสอบให้ดีเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นเอ่อเป็นมือที่สามของใครหรือเปล่านะเขาก็แค่มาขายขนมจีบคุณหรือไม่เนี่ยนะเออก็ต้องระวังเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยให้กับใครสักคนนะก็ต้องระวังเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยทำให้คุณเสียอกเสียใจแล้วก็เสียเวลาด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ